นี่เป็นกระเป๋าเป้ backpack แบบสายหรูแล้วก็เน้นแบบลุยแบบสุดตัวเลยนะครับ ยี่ห้อ Shimoda รุ่น Action X นะครับ มันเป็นกระเป๋า backpack ที่ผมไม่ยอมใช้ใน generation แรกนะครับ แต่ว่า generation 2เนี่ยทำได้ดีจริงๆ จนกระทั่งต้องจัดออกมาใช้เลย Shimoda เนี่ยเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เปิดมาได้ไม่นานนะครับ เน้นการทำกระเป๋ากล้องสายลุยขาโหดสำหรับพวกเดินป่าปีนเขาเป็นหลักเลย ตอนนี้เนี่ยมีการทำงานร่วมกับ Tenba นะครับทำให้ความสามารถในการผลิตต่างๆเนี่ยได้รับการยกระดับขึ้นไปอีก ด้วยความที่เป็นกระเป๋าสายลุยนะครับทำให้มันเหมาะกับผมมากๆเลย ใครที่ชอบถ่ายภาพแบบเดินเข้าป่าปีนเขาสายผจญภัย เน้นค้างแรมกลางป่า เน้นเดินทางเดินมาทั้งวันเนี่ยใบนี้เหมาะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับฟังก์ชันของกระเป๋าใบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไปลองใช้งานในภาคสนามกันว่ากระเป๋า Shimoda Action X ใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ Shimoda Action X เนี่ยเป็นกระเป๋า backpack ที่เน้นความสะดวกในการใช้งานนะครับ การกระจายน้ำหนักดีมาก แล้วก็ความทนทานหายห่วงนะฮะ น้ำหนักเบาด้วย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสายเดินป่าปีนเขานะฮะ ซึ่งผมใช้อยู่ 2 ใบก็คือตัว X70 แล้วก็ X50 ใบนี้จะเป็นรุ่น Action X70 นะครับ เป็นรุ่นใหญ่ที่สุดที่สามารถใส่ได้ทั้งกล้องถ่ายภาพแล้วก็กล้องวิดีโอ ตัวผ้านะครับเป็นไนลอนที่เคลือบกันน้ำนะครับ จะมีความเหนียวทนทานแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย ตัวซิปแล้วก็ตัวล็อกนะครับเป็น YKK ทั้งหมดเลย มันจะกันน้ำแล้วก็ทนทานที่สุดแล้วนะครับ การตัดเย็บเนี่ยจะเน้นความแข็งแรงแบบสุดตัวเลย แล้วก็เน้นการกันน้ำด้วย ด้านล่างนะครับมันจะเป็นผ้าไนลอนเคลือบ TPU กันน้ำนะครับกันขูดขีดกันการกระแทกกดทับต่างๆนะครับ อันนี้ให้ไว้ใจเลยนะครับในเรื่องของความทนทานแล้วก็อายุการใช้งาน ตัวกระเป๋ากล้องมีฟังก์ชันเยอะมากๆๆๆนะครับ เดี๋ยวเราไล่ดูมาจากด้านในออกมาด้านนอกกันดีกว่า ด้านในเนี่ยเป็นโครงอลูมิเนียมเพื่อความแข็งแรงนะครับ โครงรูปแล้วก็เบา บุด้วยฟองน้ำเนื้อนุ่มนะครับ ลดแรงกระแทก เวลาใช้งานเราต้องใส่ core unit เข้าไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้ core unit ร่วมกับกระเป๋า Shimoda รุ่นอื่นๆได้หมดนะครับ สามารถใส่ได้ขนาด L กับ XL นะฮะ ตัว core unit เนี่ยมันจะไม่ได้ล็อกเข้ากับตัวกระเป๋าทำเพื่อให้เราสามารถโยกย้ายได้ง่าย เราสามารถที่จะเอา Shimoda Action X เนี่ยมาเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าใช้เดินป่าได้เลยนะครับ กระเป๋าจะเป็นแบบเปิดหลัง ซึ่งผมชอบเพราะว่ามันเอาของออกได้ง่ายเวลาใช้งานภาคสนามนะครับ แล้วก็ปลอดภัยเวลาลืมปิดกระเป๋าแล้วสะพายเนี่ยของมันจะไม่หล่น แล้วยังสามารถหยิบของโดยไม่ต้องเอากระเป๋าวางพื้นนะครับ เหมือนกระเป๋ากล้องที่เปิดด้านหน้า ซึ่งอันนี้มันมีผลมากเวลาที่เราถ่ายภาพบนที่ชื้นแฉะ หรือที่ที่แบบมีทากอะไรอย่างเงี้ย ที่ฝาเปิดนะครับมันก็จะมีช่องใส่โน้ตบุ๊กใส่ notepad ขนาด 15 นิ้วได้อย่างสบาย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นฟองน้ำที่หนานุ่มมาก แล้วก็มีร่องระบายอากาศด้วย อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเหงื่อเราเนี่ยจะออกเยอะเวลาที่เราเดินป่านะครับ ซึ่งการมีร่องระบายอากาศมันจะทำให้ไม่ร้อน แล้วก็ไม่อับชื้น แล้วก็เราดูแลทำความสะอาดได้ง่ายด้วย สายรัดเอวนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ Shimoda ออกแบบได้ดีมากๆนะครับ ด้านในนะครับมันจะเป็นผ้าตะข่ายบุฟองน้ำเนื้อนุ่มนะฮะหนาเพื่อให้มันระบายเหงื่อและความร้อนได้ดี รัดเข้ากับเอวเนี่ยกระชับเข้ารูปได้ดีมาก ส่วนด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นผ้าไนล่อนนะครับแบบเดียวกับกระเป๋าบุฟองน้ำเนื้อแน่นนะฮะ มีสายรั้งปรับความยาวได้นะครับ ซึ่งมันจะรั้งเข้ากับตัวกระเป๋าเพื่อให้มันกระชับแล้วก็กระจายแรงดึงด้วยนะครับ สายรั้งฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีระบบล็อกด้วยแม่เหล็กนะครับ สามารถถอดเข้าออกได้สะดวกนะฮะปลอดภัยแต่ว่ามันจะไม่หลุดเองนะครับ เวลาที่เราจะเปิดเอาของนะครับ มันต้องปลดระบบล็อกนี้ออกก่อน มันจะมีหูหิ้วเล็กๆนะครับ ไว้ที่สายคาดเอวทั้งสองฝั่งนะครับ จะเอาไว้แขวนอะไรก็ได้ จุดที่ผมบอกว่ามันดีมากนะครับ คือตรงนี้มันจะเป็นร่องอยู่ด้านใน ซึ่งมันจะไปเข้ากับตรงกระดูกที่เอวพอดีนะครับ มันทำให้สายเนี่ยมันไม่กดทับแล้วก็ไม่เจ็บนะครับแล้วมันล็อกเข้ากับเอวดีมาก กระจายน้ำหนักได้ดีเป็นพิเศษเลย ตรงนี้บอกเลยว่าชอบมากๆนะครับ แล้วเวลาเราเดินป่า เวลาเราใช้งานแบกกล้องหนักๆเนี่ยมันจะมีผลมากเลย ตัวสายเนี่ยสามารถถอดออกได้นะครับ โดยการปลดตีนตุ๊กแกที่ด้านหลังออก ถัดมาเป็นสายสะพายบ่านะครับ ที่ทำเอาไว้ได้ดีมากเช่นกัน อย่างแรกเนี่ยสายมันเป็นทรงโค้งนะครับ มันรับเข้ากับคอแล้วก็ไหล่ทำให้ไม่รำคาญแนบตัว แล้วก็กระจายน้ำหนักได้ดีมาก วัสดุเป็นแบบสายรัดเอวนะครับ เน้นทนทาน กระจายแรง ไม่กดทับ ระบายเหงื่อ แล้วก็ความร้อนได้ดี สายปรับเนี่ยมันจะปรับระดับความสูงได้นะครับ ถึง 10 เซนเป็น 4 ระดับนะครับ เพื่อให้เข้ากับขนาดตัวของผู้ใช้ มีสายรั้งเข้ากับด้านบนของกระเป๋านะครับ เพื่อให้กระชับ สายรัดอกจะปรับระดับได้นะครับ มีช่องใส่ของขนาดเล็กทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถใส่มือถือใส่ของจุกจิกลูกอมขวดน้ำขนาดเล็กอื่นๆได้หมดนะครับ เอกลักษณ์ของ Shimoda Action X เนี่ยคือด้านบนของกระเป๋าเนี่ยมันสามารถขยายขนาดได้แบบเดียวกับกระเป๋าเดินป่าชั้นเกรด A ยอดฮิตทั้งหลายเนี่ยนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆด้วย คือด้านบนเนี่ยเราสามารถเปิดเอาของจากซิปด้านหน้าก็ได้ หรือจะเปิดเอาของจากด้านบนก็ได้ มันมีช่องใส่ของแยกต่างหากออกมาอีก 2 ช่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะใส่เสื้อผ้าอุปกรณ์เพิ่มเติม อย่างผมเนี่ยชอบใส่กระเป๋าฟิลเตอร์ ชุดทำความสะอาดซึ่งมันมีขนาดใหญ่แต่เบา หรือบางทีเราก็ใส่รองเท้า ใส่เสื้อกันหนาว ไฟฉาย ชุด gimbal หรืออื่นๆ ที่แบบมีขนาดที่ไม่แน่นอนเนี่ยเราใส่เข้าไปที่ช่องนี้ได้ การมีช่องใส่ของด้านบนเนี่ยมันทำให้คล่องตัวในการใช้งานมากขึ้นนะครับ แล้วก็ยังปลอดภัยการพับเนี่ยน้ำไม่เข้าแน่ๆนะครับ ด้านล่างของกระเป๋าก็จะมีช่องระบายน้ำออกนะครับ ตรงนี้นะครับปกติเนี่ยกระเป๋ากล้องทั่วไปจะไม่มีนะครับ แต่ Shimoda เนี่ยทำจุดตรงนี้มาให้ด้วย แต่ว่าเวลาที่เราวางกระเป๋าเนี่ยอย่าไปวางในที่ที่มีน้ำขังสูงนะครับ มันอาจจะเข้าที่ตรงนี้ได้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่ากระเป๋าทุกใบนะครับ ที่บอกว่ากันน้ำกันฝนเนี่ยมันจะกันได้ระดับหนึ่งไม่ได้กันได้ 100% แบบดำน้ำลงไปนะครับ ถ้าจะเอาแบบดำน้ำน้ำไม่เข้าเลย อันนี้ต้องเป็น hard case ที่ออกแบบมาแบบโดยเฉพาะนะครับ คือต้องแบบล็อกสุญญากาศกันเลย เราสามารถใส่เป้น้ำนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับลอดสายเป้น้ำสำหรับพวกที่เดินป่าแล้วชอบ ใส่น้ำลงในถุงน้ำนะครับ สำหรับรุ่น X50 มันจะมีความแตกต่างหน่อยนะฮะ อย่างแรกก็คือขนาดที่มันเล็กกว่านะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันสามารถเปิดเอากล้องได้เลยนะครับทำให้สะดวกในการหยิบของเข้าออกบ่อยๆ ช่องเก็บด้านข้างก็จะมีถุงสำหรับใส่ขวดน้ำมาด้วย X50 เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ตัวเล็กนะครับ เวลาเอากล้องหรืออุปกรณ์ไปไม่เยอะนะครับ มาถึงประสบการณ์ในการใช้งานภาคสนามกันบ้างนะครับ ตัว Shimoda Action X 70 เนี่ยเป็นใบที่ผมใช้งานบ่อยนะครับแต่ส่วนมากก็จะใส่กล้อง Fujifilm GFX เป็นหลักเอาไว้เวลาไปถ่ายภาพในป่าไปน้ำตกหรือเดินทางต่อเนื่องยาวๆนะครับ ที่กระเป๋าลากเนี่ยมันเข้าไปไม่ได้ การกันน้ำกันฝนทำได้ดีมากนะครับ ผมมีใช้ rain cover ร่วมด้วยกระเป๋ามันจะได้ไม่สกปรกมากนะครับ ช่วยป้องกันให้อีกชั้นหนึ่ง กระเป๋าเนี่ยเบามากนะครับ น้ำหนักรวม core unit ด้านในเนี่ย 3.5 กิโล ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับความจุนี้นะครับ เวลาขึ้นบ่าเนี่ยมันจะสบายมากเพราะมันกระจายน้ำหนักได้ดีนะฮะ ไม่เทอะทะสบายตัว เดินยาวๆเนี่ยไม่รำคาญเลย อันนี้ต้องชมระบบสายรัดเอวกับสายรัดบ่าที่มันทำออกมาได้ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆเลยของ Shimoda Action X การเปิดฝากระเป๋าที่เป็นเปิดด้านข้างเนี่ยตอนแรกผมก็มีขัดใจหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาที่อยู่ที่เอวเนี่ยมันจะเปิดได้ไม่หมด แต่พอใช้ไปกลับชอบนะครับ เพราะว่าการเปิดได้ไม่หมดเนี่ยมันจะไม่ย้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถหยิบของด้านบนกับตรงกลางได้ ส่วนด้านล่างจะหยิบลำบากหน่อย ส่วนด้านบนนะครับมันสามารถใส่ของได้อีกเยอะเลย อันนี้ผมชอบใส่ของที่มันไร้รูปแบบนะครับ อย่างพวกเสื้อกันหนาว เสื้อฝน กระเป๋าฟิลเตอร์ กระเป๋า ใส่อุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรเงี้ย มันจะไม่เกะกะพลุงพลังด้านใน มาถึงสิ่งที่อยากให้มีเพิ่มเติมใน Shimoda Action X กันบ้างนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบกระเป๋าเป้ ไม่ใช่ Shimoda อย่างเดียวนะครับยี่ห้ออื่นด้วย ก็คือไอสายสารพัดเส้นเนี่ยมันระยงระยางมากบางทีมันก็เกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่วุ่นวายไปหมด ซึ่งถ้า Shimoda เนี่ยสามารถออกแบบการเก็บสายนะครับที่แบบให้มันแปะแล้วไม่หลุดจากกันหรือมันพับเก็บยังไงก็ได้นะครับ ให้มันไม่ระยงระยางเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋า backpack ที่น่าใช้ที่สุดในโลกเลยนะฮะนอกนั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับการเป็นกระเป๋า backpack สายลุยสุดตัวแบบนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหากระเป๋ากล้อง backpack แบบสายลุยสุดตัวนะครับ ประเภทแบบเบาใช้งานได้ดีทนทาน แล้วก็จุได้เยอะๆเนี่ยสะดวกในการใช้งาน ผมคิดว่า Shimoda Action X เนี่ยเป็นกระเป๋ากล้องที่ตอบโจทย์มากๆเลยครับ